เป็นความดันสูง แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด มีอาการปวด ปวดที่หน้าอกเนี่ย หมอก็เลยนัดเลยบอกเอออีกสองวันนะมามา admit ไอ้เราก็กลัวสิก็เดี๋ยวไปกลับไปบ้านคิดดูก่อนนะกำลังรอหมออยู่ก็ เจอคุณดวงจันทร์ เขาก็คุยกับลูกน้องที่ไปด้วยกันว่าเขาเป็นมะเร็ง แล้วเขาก็มีตัวช่วย เขาเป็นมาตั้งหลายปีแล้ว เราก็สนใจว่าเป็นอะไร ก็เลยมารู้จักกับตัวเซอร์นิตินนี้ ก็เลยสนใจมากก็เลย ซื้อไปทาน ก็เลยทานตัวนี้มาก็หนึ่งปีมาแล้ว ก็ดีขึ้นอาการก็ดีขึ้น ก็คิดคิดว่าตัวนี้ก็มันเหมือนบำรุงอะตัว เสริมอาหารเข้าไปเพราะเราก็อายุมากแล้วนะคะ ก็ทานจนถึงเดี๋ยวนี้ก็อาการก็ดีขึ้นก็ไม่มีปรากฏอะไรเลยนะ ตัวยาที่หมอให้มาเราก็ลดไปตั้งเยอะเลย ตอนนี้กินเหลืออยู่แค่สามสี่ตัวเองอะ